เยียดไม่ตั้งตาลืมกู หยุดกินไม่ได้ ตั้งตาลืมหน่อยเดียว ไอ้อุ้งไงไอ้เท้าเท้า ร้อยจัด ฟังดูมัน แค่ไปส่งของลูกค้าเดี๋ยวไม่ตั้น หนักลูกค้าไปเร็ว แต่งตัวก่อนนะ แค่ไปส่งของลูกค้าเลยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว นะน้องนะ ใครสนใจปลากรอบน้องนี่ถุงบันนี้เลยนะน้องนะน้องสักแชทหรือว่าพิมพ์สนใจได้เลยน้องสองถุงราคาไม่แพงน้องนี่แหละสองถุงถุงละครึ่งโล พี่จัดโปรโมชั่นนายเสือหนึ่งถุงแถมมาอีกหนึ่งถุงน้อง น้องทักแชทได้เลยนะหรือว่าน้องพิมพ์คำว่าสนใจก็ได้พี่ไปขนแค่ไปส่งลูกค้าเรา ผมจะได้ลูกค้าด้วย